น้ำมัน กำลังสิเกี่ยวสิหมุน ว่าน้ำขึ้นอีกจักหน่อย ค่อยคือ
เอ้ยมันเอียงติดเนาะบัดนี้
เอ๊ะก็ถืออยู่
สามสิบบาทแล้วเนี่ย
น้ำมากไม่ตายทั้งมา
ว่าคันว่าบ่ทันขึ้นมาหม่องมักเม็ดก็ถูกอยู่
โอ้ยนะครับพู้นน่ะ อืม ถืกดีปานหยังหม้องหั้น
ถ้านั่นมันแน่นอนติ
สวัสดีครับ พบกับผมเป๊กอิสานอ้อยต้อยนะครับผม บรรยากาศน้ำพองคือเก่าครับผม น้ำมาหลาย หลายแรงนะครับ น้ำขึ้นเนาะ มาอีกหัวหนึ่งแล้วนะครับผมน้ำ
เขาบ่เป็นตาก็ใส่สามร้อยเจ้าไปซะเลี้ยงเจ้าว่าเถอะ
นะครับผมอยู่ฝั่งพู้นเนาะ ก็ ปกติหม้องหั้นท่ายายกุลเนาะ เพิ่นบ่ได้มายกครับผม อ่า บัดนี้เป็นบ้านอื่นเพิ่นมายกเนาะ ค่าสัญจรครับผม <laughs> เพิ่นสัญจรมาพ้อหม้อง เพิ่นเลยมายก
ว่าผมก็ดึงน้ำไหลแห้งแล้วท่วมแล้ว ระวังน้ำเด้อมาน้ำปลาไหลปากคลองบดบุกยุบเลยท่าน
ท้องหัวก็ท้องหัวท้อง
โอ้เอาโดดแล้วครับ เอา เอา ช่วงนี้ช่วงวุ่นวายครับผม เรือผูกไว้
โอ้บอกว่าตีห้าผมผมออกมาเบิ่ง
เรือผูกไว้มันนั่น อันนั้นครับผม น้ำมันขึ้นเร็วแรง ว่านั่นล่ะครับผมอยู่ฝั่งพู้นว่าหมู่เพิ่นโทรมาว่า อั่น <laughs> น้ำขึ้นเร็ว น้ำป่าไหลลงมา อันนี้นะครับผม นี่ โอ้ เร็วอีหลีครับผม ยอมรับเร็วแรง เมื่อยเลยครับผม <laughs> ไปเอาเรือออกให้ยายกุลเนาะ
อืม โอ้ยบางหันมันหนาปึดมันบ่ลวงจังซี่น้ำอ่ะ เอ้ยยายมาเฮ็ดจนว่าเด้นี่แหม
เออครับผม สามตัวครับ
ห่านไม่ใช่กุนท่วมแล้วแม่ข้าวเดียวแม่เฒ่าเซ็กมันรุ่น
ผมย้ายเหลือปิ้มเดียวหน่อยๆนั่น
เดี๋ยวเนี่ย
เหลือเหลือแต่ยอดมัน
อืม
ข้างหน้า
นั่นน่ะมึงเห็นว่าของยายกุนย้ายไม้ยังเดียวเห็นห่านอยู่เลย
<laughs>
อ๋อ
น้ำเร็วครับผม <laughs> ปานต้นน้ำ
เห็นม้วนนี่บ่
เออ
ม้วน
เอาเอาลักข่อยมาซะเฒ่าเอาใจหนีรถเถอะ บ่ต้องลงมา ลักอะมันเสียค่าคุย
ม้วนเลยม้วนเลยเฮ็ดนี่เลยบ่
ย่างมาเสีย
โอ้
อืม นี่ก็แก่โอ้ย เอาได้ไหม
ไม่ไหนลองมาบอกว่า
คือแล้วมองย้ายถอยขึ้นมันมือมองถอยเนาะ พุ่นแล้วถอยขึ้นฮอดพุ่นแล้วเนาะ
โอ้เร็ว เอ้าโดดออกครับ มันยังจักตัว
ไปสิ หลุดอย่างเดียวว่ะ มึงดูกูบักสองเส้นหากูลงมึงเหงาเด้
เป็นหาบ่มีขา
บ่ใส่ตัวใส่ของบ่เป็นสิ่งที่จริง
มันลอยขายติดอยู่เด้
ขายแล้วก็ส่งเงินมาสิ
แอน
ให้แม่มึงมันน่ะเฮ็ดปลาร้าหอมๆให้มึงไปขายอ่ะ
โอ้ปลาร้าถึงโป่งสององค์แล้ว
ที่มันกินขนม
เอากระตั้งอยู่ได้ปลาร้า
ลงมาสิบ่แดดหรือเปล่าเนาะ
ทางชัยภูมิ มันเถอะแดดเอาเพื่อที่ได้ออกมาเพื่อที่ได้ออกมา ไปแล้ว บัดเนี่ย โต๊ะ ตรงก็พูดถึงไหนต้องไปเรียกไปพูดเถอะเอามาพี่ก็ ไปเลยมันไปเป็นไม่การเฮ็ดอีกโต๊ะ
คิด
แต่ว่าที่ได้เฮ็ดอยู่ดอกว่ามีถุงก็
แต่ว่าผมเห็นโต๊ะอั่น ของยายนั่นล่ะผมเลยว่าสิไปเอา
ฟังงางฟังงางอะเจีย
ได้
เอามาหามึงแม่สิ ไปเลยล่ะไปเอื้อนพ่อเสือเดี๋ยวนี้บ่ แม่ว่าเป็นได้บ่มันงมมาผู้เดียวงงัดงงัดอยู่หั่นน่ะ มันหยังสนอกยักคัดไม่ย้ายว่าซั่น มันสอดเข้าไปในผู้แล้วของผูกซ้ำเด้หัวมันดีกะไว้ตัวมันอยู่นี่มันบ่ความ
ไอ้เข็มจะแพ้เขาจะแพ้เขา
แซ่บบ่
เออเอาอีเปกเลยเว้ย
เนี่ยพ่อ นั่งชิวๆในโฮมแล้วแต่เรากลางโฮมมาย่างดี
โอ้ฝั่งพุ่นครับผมโดดดี
เข็มมาอีกแล้ว
โอ้บ่ได้หยังดอกบ่เห็นหยังดอก
ไม่เห็นไอ้เข็มเลยเว้ยได้ไง โดดน้ำออกไปเบิ่งตัวอย่างเห็นแล้ว โดดเลี้ยวออกไปจักหน่อยอ่ะ ว่ามันปลาหยาไปอยู่ น้องของให้สะดวกสบายใจ
อืมพุ่นนะครับ
เฮ้ย นี่เป็นอย่างนี้นี่
โอ้คือมีแต่ขี้แงแต่ยาย
จริงเนี่ยบ่มีป่าจังว่าติ คือบาทก็ใช้ได้เลย อืมสิบบาทเก้าบาทก็บ่เห็นสุดเลยนะ จักไปอยู่ไสปะ
ในน้ำ
ตารอดตายก็ได้
ตรงมันบ่บึ้นบึ้นบึ้น ตรงนี้ ติดน้ำมา น้ำพองหัวเจ้าก็เรามาหอด
เออน้ำพองหัวกวนแดง กินกินบ่ได้ บักลายย่างไปหันมันเป็นไปย่างได้บ่
น้ำมันไหลไหมครับ
ไหลแห้งสิ
น้ำมัน กำลังสิเกี่ยวสิมุน ว่าน้ำขึ้นอีกจักหน่อยไปคือ
เอ้ยมันเอียงติดเนาะบัดนี้
เอาเอายังหันเพิ่นตักปลาเด้อเพิ่นตักเอียงขยะเด้อน่ะ
เขาก็ขยับเอง
คือทอดขยะไว้นี่ว่าเป็นนี่หยังเป็นหยัง
โอ้ยโคตรอะไรยังวะ ป่าวันนี้ มันยกได้สองท่าเลย
เดี๋ยวก็ถืออยู่
สามสิบบาทแล้วเนี่ย ว่าฉันว่าพระท่านขึ้นมาหมองมักเล็กก็ถูกดีจริง
โอ้ยนะครับพุ่นน่ะอืมถือดีปานหยังหม้องหั้น
ถ้านั่นมันแน่นอนสิ โอ้จะมันนั้นลงสะดุ้งใหญ่น่าดุน กูเตียวสิบห้าตัวกูฟาดมันให้เบิ่งนี่
สิ้นเดือนนี้ละอดเอา
โอ้ย
สายสายตัวปลา พี่เป่งเป่ง หนึ่ง
มันเป็นลูกลาเอง
แม่น ลูกหลานใหญ่เฮ็ดงานอยู่ชลบุรีพุ่น
โอ้
มันให้อยู่บ้านแล้วก็มามานี่เดือนนึงไปพุ่นเดือนนึงไปไปมามาอยู่
เออ
นี่ เกือบมันออกครับผม
ถึงตัวเดียวจริง
มีตัวเดียวละตัวเดียว
แสดงว่าปากงดหนึ่ง
งานไม่ค่อยภาคให้เราที่ยูทูบ
ตัดต่อตัดต่อ
มันไปน้ำมูกนะ เพราะท่านได้ซ่อม บ้านนี่มาอยู่ฮอนนี่มาแล้ว ก็มาควัน
คือว่า
บ่เลี้ยว
นี่ครับ
ตาย
ถ้า เป็นวิถีชีวิตการหาอยู่หากินนะครับผม หาไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ ก็ถูกไป
น้ำที่มอง
น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่ <laughs> มาลุ้นเบิ่งกันนะครับผมว่ามื้ออื่นเช้าสิเป็นจั่งใดเนาะ
มันเป็นบางจุดเทิงมันก็เลยบ่เป็นดานั่น
น้ำพองกับน้ำพวยเดี๋ยวนี้สีคือกันนะครับผม บ่คือปีกายนี้ที่น้ำพวยสิบ่ สิบ่ค่อย อั่น ไอ้ แดงเท่าใดนะครับผม สีสิ
ไปน้ำ
ใสใส
มาส่งแล้วแก
โอ้ยดีในป่าเดี๋ยว เจ้าว่าเอาใจแล้ว
มึงเห็นยังเอ็ม ใส่เบ็ด
นั่งใจ นั่งขึ้น
เอาก็หักเลยเรากลัวเลยบัด
เออ
ดึงกันไปเบิดเลยบัดเนี่ย
อาจจะค่อยว่ายั้งหันน่ะถ้าเสียขาดอ่ะ
โอ้เสียกมาสิขาด เสียกกันบักกันคัดกันลือกัน ลัง ไม่ของผมเนาะเสียกบักดำใช่ไหม
อืม พู้นครับ พู้นครับ
สองนิ้วนี่ไหม
เออ
เขียนข้อเอ็มทามเพิ่งเขาบ่รู้เด่นนะ
ว่าตัวเขาหามโมงตัวว่าเป็นอยู่ที่ใดอยู่ใด
ครับ ต้องฮอด
เพราะว่าตาพ่อตาไปอยู่หม้องนี้เลยแผ่นดินเนาะ
ครับ
โอ้ยมีแต่เรื่องอะไรอยู่เนี่ยเจ๊ เป็นเลี้ยอยู่
แจ้งตัวแล้ว
เอ็นซีไฟซีของน้ำซีบ่นอนซีเนาะ
ยาป้อย
เออว่าเรียนในการเรียนเนาะ แม่เบิดจะซาที่นั่นแม่ไฟก็มีใส่แม่ ของน้ำก็มีใส่แม่ที่นั่นแม่
บ่โทรบอกเลยว่าระยะเข็มอ่ะ
โอ้ก็ออกมาหวดก็ให้หลานไปเลยแม่เป๊กแม่ทามันเปียงแม่
เอาต้นนอนเราบอกให้นะเจ้าของน่ะ
ถามเป๊กมึงเด้อ มาหวดเป๊กจะสิเฮ็ดจังไดเป๊กเข้าไปเดี๋ยวนี้หาผู้เสิร์ชเด้อล่ะมัน มันดึงแย่ผู้เดียวกัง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 ว่าน่ะ มันสอดเข้าไปอ่ะ โอ้ยคันเย่บ่ออกมาเป๊กมันก็บ่มีความเห็นหยังเดียว ก็ดึงผมผู้เดียวก้อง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  เอาเด้อพ่อเถิดเดี๋ยวนี้ล่ะ
แต่นะครับผมคันมักคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจครับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
โอ้ยห้านก็เดี๋ยวเห็นเบิดเด้ห้านบ่ทันได้ จักเม็ดได้ไงมานั่นน่ะ ไงมาน่ะ